สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ วันเกิดของลูกสาวคนเก่งนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้นะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของอิหร่ายูกินะคะ ซึ่งงานนี้นะคะ ก็จัดหนักจัดใหญ่จัดเต็มอีกแล้วนะคะ เราไปฟังกันเลยนะคะว่างานนี้จะเป็นธีมอะไรนะคะ แล้วอิหร่ายูกิของเราจะมาในชุดแบบไหน จะสวยน่ารักหรือว่าตลกน่ารัก เราไปรับฟังกันเลยนะคะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะว่าแฟนคลับที่น่ารักของอิหร่ายูกิอยากให้น้องแต่งตัวเป็นยังไงนะคะ ชุดอะไรนะคะ
ธีมอะไรนะยี่สิบสามเมษาวันเกิดหนู
โอ้มันคูแม่ว่าแม่เว้าเสียงดัง
ได้ยินบ่แม่ถามอีหลาเนี่ย
ฮะ
ธีมหยังธีมหยังบอกแม่แม่ไป
อสม
ผู้ใดสิแต่งเป็นอสมแต่ว่าเพิ่นมีเสือสีฟ้าเด้
อสม รปภ
อสมอบตมีรปภอยู่ตีหนู เธอผิดธีมแน่นอน
อปพลสนบ
สวัสดีแม่ไพฑูรย์ค่ะ
เห็นที่แม่นก
คุณยาย ไม่ได้คุณยายไม่ได้ดูไม่ได้ไปหาคุณยายเลยกี้ คุณยายอยู่ร้อยเอ็ดพี่กายนี่ไกลวันเกิดแล้วแล้ว <laughs> คุณยายสบายดีไหมคะ คิดถึงคุณยายจังเลย
แม่แม่น้อง
แมน ได้รับเสื้อแล้วจ้าผู้ใดใส่เสื้อฟ้าก็ได้ค่ะวันวันเกิดยูกิเป็นธีมสีฟ้านะคะแต่ว่าทีมงานของเราเนี่ยค่ะ เราจะไม่ให้ไปแบบธรรมดา รับบทอสมสาวหรืออบตสาวคะ
เป็นอสม
เป็นอสมเหรอ
เป็นแจกซ่าเบสไหมแม่ใส่เสือกาว
บ้าข่อยคือพันมีสุด อันนี้จะเป็นอะไรคะ รับบทเป็นอะไรคะหัวหน้าเกีย
ฮะ
จะรับบทเป็น
บ่รู้
ยุกิเป็นอบต
บ้า
ยังเลือกวันได้
พญาตุ้มได้เป็นหยัง
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลครับ
โอ้เอาผ้าขาวม้าเขียนเอี่ยวน้ำในเด้อ สวัสดีค่ะ ได้รับเสื้อแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันวันเกิดอีหล่ามาไปม่วนน้ำกันค่ะวันที่ยี่สิบสามเมษาเดี๋ยว ให้ อ่าซื้อบัตรกลุ่มปิด มีกลุ่มปิดด้วยนะคะ เดี๋ยวมือ มือหลังเดี๋ยวแม่อุ้มสิมานั่งไลฟ์สดขายบัตร ซื้อได้ที่ไหนคะเดี๋ยวให้แอดมินพิมพ์ พิมพ์ลิงก์มาเดี๋ยวแม่อุ้มปักหมุดให้สวัสดีแม่ไพฑูรย์ค่ะ สวัสดีคิดฮอดเด้อมื้ออื่นพ้อกันเด้อพุ่นแล้วแม่ว่าเอาบังคับกูตัวนี้ <laughs> กูบ่ทันว่ากูสิไปเลย มื้ออื่นคิดฮอดเด้อไปหากันนะเด้อ มีบัตร มีนะคะ มีมีบัตรกลุ่มปิดแล้วก็บัตรหน้างาน ไปร่วมไปเอิ้นไป ไปม่วนไปจ่อยน้ำกันวันเกิดอีหลาค่ะ ไปร่วม อวยพรวันเกิดให้ลูกสาว สวัสดีค่ะ น้องอันน้องซื้อเหรียญซื้ออย่างติตาพรคุ้มภัยนะบอกซื้อแม่อุ้มดูแม่อุ้มบ่ฮู้จักซื้อเหรียญเจ้าซื้อเอิ้นซื้อถือ คนสวยชื่อเจ้าซื้อว่าอหย่าง ซื้อเสื้อแล้วรอซื้อบัตร โอเคค่ะ น่าจะวันที่หกขายบัตรค่ะ โอเคค่ะแม่ โอเค เดี๋ยวจะไลฟ์สด ให้น้องยูไลฟ์สดขายบัตรช่วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่อุ้มพี่ยู น้องยูมิ เด็กหญิงยูมิหลับค่ะ ไปอยู่กับพี่ตลอด พร้อมซื้อบัตรครับ ขอบคุณค่ะ ได้รับเสื้อแล้ว ขอบคุณค่ะ พี่วราพร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่คนมักหมอลำสวัสดีพี่ทัศนีค่ะ จะรอซื้อบัตรค่ะ ได้ค่ะ เราซื้อบัตรกลุ่มปิดค่ะแม่อุ้ม ขอบคุณค่ะ เรายุกิจะทำโชว์อะไรใหม่ๆไหม
ฮะ
วันที่ยี่สิบสามเมษายนมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม
นี่
มีเซอร์ไพรส์นะคะ และก่อนหน้านั้น ถ้าไม่มีคิวงานเพิ่มวันที่ยี่สิบสองเราจะไปทำบุญร่วมกันที่บ้าน อ่า เด็กกำพร้านะคะ เราจะไปทำบุญกันค่ะ ตอนนี้ลูกสาวค่อยกำลังขมักเขม้นในการ อ่า ไม่รู้เล่นหรือจดอะไรอยู่ใน อันนั้นค่ะ ในอย่างกว่าไอไอแพด จะเอาอะไรไปบริจาคคะผ้ากอดเหรอ
อืม
เอาไปส่งต่อให้น้องๆ น้องๆบอกไม่เอา
ว่าเป็นเป็นตาน้องเสียใจนี่น้องได้พักก่อน ว่าเป็นตาดีใจให้พักก่อน
ผ้ากอดอันเนี้ย ยี่สิบสามเมษามาประมูลไหมทำบุญไหม
พอ
เอา
พักก่อนรุ่นบุกเบิกอยู่กับยูกิตั้งแต่ห้าขวบ
เอาสวัสดีพี่ตังค่ะ เอา เอาจากน้อย เอาจากน้อย เอาผ้ากอดประมูลปะ
อืม
<laughs> เป็นประกาศเอาผ้ากอดเป็นประมูล
กอดสามขึ้นได้ปะ
ไม่ประมูลไป ประมูลไปไว้กับคนนี้หนึ่งสัปดาห์อย่างเงี้ยเสียได้ปะ
บอไปถึงภาพ
เอาผ้าพื้นไม่กอด
ภาพขึ้นไม่กอดแต่ว่าลูกกอดสาม
ได้ปะ สนใจซื้อกดลิงก์จ้า อ่า เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ ปักหมุดความคิดพี่นกไว้แล้วนะคะ
มันก็สิหักที่บาท มันสิหักพื้นไม้หน้ามัน
สวัสดีพี่เต็มนะคะ
แมน
สวัสดีพี่แอ้ค่ะ
มันเกิดความผูกพันในสามคืนมันเกิดหักน้อง
เอาถ้ายังสั้นกับอันเก่าอ่ะประมูลได้ สามารถประมูลได้แมันปะ
บ่
อ๋ออันใดก็คือบ่ได้แส เขาบอกว่าไม่ได้ ตอนแรกว่าจะเอาผ้ากอดมาประมูล ผ้าเน่าอ่ะ
ขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพ
เอาไว้เอาไปทำบุญ บ้านเด็กกำพร้า
ตลอดชีพ
อ่าใคร
ค่าก่อนตลอดชีพ forever
ใครจะร่วมทำบุญกับน้องยูก็เชิญนะคะมีของอะไรที่ไปบริจาคได้ค่ะไม่จำเป็นจะต้องว่าเออบริจาคเงินหรืออะไรเราจะเอาของที่แบบ จำเป็นกับน้องๆเช่นเสื้อผ้าที่เรา
ผู้ใดว่า
ที่เราแบบสภาพดีหรือเราจะซื้อใหม่ไปให้น้องๆก็ได้ค่ะเช่นตุ๊กตาหรืออะไรอย่างเงี้ยวันที่ยี่สิบสองเดี๋ยวจะ
โอ้อยู่โรงแรม
อ่าทีมแม่ๆท่านไหนอยากจะไปร่วมทำบุญกับลูกก็เรียนเชิญนะคะวันที่ยี่สิบสอง
พวกหมอกับเหล็กเกมแบบ มูฟเมนต์
คือเราจะเดินสายทำบุญกันวันนั้น
มันเขียนใหญ่
แล้วก็วันที่ยี่สิบสามก็เรา
แต่เบิ่งหนังนี่สาใจแห้งแต่เมื่อวานแบบฉ่ำ
พักตอน พักไปเลยแล้วก็ไปปาร์ตี้กันคือยี่สิบสามเป็นวันปาร์ตี้วันเกิดยี่สิบสองเป็นวันตะเวนทำบุญดีกว่าเนาะถ้าอย่างนั้นเนาะโอเคเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีงานนะเดี๋ยวใกล้ๆดูก่อนว่ามันจะมีคิวมาไหมแต่แม่อุ้มคิดว่าไม่น่ามี เพราะแม่อุ้มเห็นคิวงานแล้ว น่าจะได้ทำบุญวันนั้นค่ะ วันเกิดพี่ยูทำบุญที่ไหนอ่าบ้านเด็กกำพร้านะคะแต่เรายังไม่ได้เลือกบ้านนะคะเดี๋ยวจะให้แม่แม่ร่วมกันคิดช่วยกันคิดว่าบ้านไหนอ่าที่แม่แม่รู้จักว่าเออเด็กแบบ ขาดแคลนสิ่งไหนอะไรอย่างเงี้ยน้องโบนัสเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะผู้ใดได้มาล่อปาร์ตี้วันที่ยี่สิบสามก็คือยี่สิบสองเราไปไปเดินสายทำบุญกันทั้งหมดเลยค่ะ ดีไหมแม่แม่ว่าดีไหมหรือลำบากแม่แม่ อ่าแม่แม่ท่านไหนสะดวกก็เรียนเชิญค่ะเพราะว่าเราจะไป หรือทำข้าวไปเลี้ยงน้องๆเราจะจะไหวกันไหมหรือมันจะลำบากเราก็เอาแค่เอาของไปบริจาคก็ได้ค่ะเอาเป็นซื้อของไปให้น้องๆ รับประทานเช่นขนมนมเนยอะไรอย่างเงี้ย feel วันเด็กก็ได้ สวัสดีค่ะน้องแม็กกี้หมูอ้วนสวัสดีนะคะ จัดงานวันเกิดที่ไหนคะอ่า location งานเดี๋ยวเดี๋ยวให้แอดมินหรือให้พี่นก
เพิ่นได้แล้ว
เป็นคนบอกได้แล้วได้แล้วเป็นงานเป็นตรงที่จัด อี พี หนึ่งนะคะ แม่นบ่ แม่นบ่เขาว่าถือว่านี่ แม่นบ่ฮือ
บ่แม่น
บ่แม่นติไหมน้องยูแต่งธีม
มันขายมันบอกมันว่ามันขาย
มันใคร อี พี หนึ่งอ๋ออ๋อบอกเพื่อนแน่จัดอยู่ใส่ ถ้าแต่งตลกแม่นกถูกแม่แม่หยุมแม่เลย แกงน้องอ๋อน้องยูให้แต่งสวยสวยค่ะไม่ตลกค่ะมันมีคนตลกกว่าค่ะ
นี่ นี่เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
มันมีพวกตลกค่ะ แถวนนทบุรีค่ะใช่ค่ะหรือคนนี้ค่ะอาจจะตลกก็ได้ค่ะ ฮะคน คนนั้นค่ะ มันมีพวกตลกค่ะ
คนนั้นเหมาะสมค่ะบอก
อาจจะเป็นแบบพวกตลกอาจจะเยอะหน่อยค่ะทีมนี้ แดนเซอร์ว่าไงมีใครดูอยู่ใครอยากเป็นพวกตลก มีไหมคะใคร
เขาตลกอยู่แล้วแม่
เอาเหรอไม่ต้องแต่ง วันนั้นอยากให้น้องแต่งสวยที่สุดค่ะชุดอลังการที่สุดเอาบ่ให้แต่งเป็นอบตสมอบ่อลังการแบบอบตแต่ง ถือป้ายสิบ่
ผู้ว่าราชการจังหวัด
<laughs> แต่งเป็นนางฟ้าพะนะ อยากให้น้องใส่ชุดสวยๆมาสั่นบ่ใส่ชุดอบตน้ำมัวเอาเห็นเด้อ เอาสู้หยังกันล่ะ เราแต่งธีมประจำชาติไว้ล่ะยูกิคนเดียว ชุดประจำชาติ แบบ feel นางงามบ่ ปีนั้นอยากเป็นนางงามก็ได้เป็นแล้ว ปีที่แล้วเป็นนางฟ้าแล้วไง เจ้าหญิงแล้วปีที่แล้ว ปีนี้เอาอะไรดีกี่ ปีนี้อยากเป็นอะไร
มิดแกน
มิสแกรนด์ก็เป็นแล้วปีนั้นน่ะนางงามเลยเด้ปีอายุสิบห้าปีเด้ คุณนายน้อยค่ะ โอ้ แต่งเป็นอันนั้นบ่ เอาอหย่างก็ เอียน เจ้านางน่ะเกี้ย เป็นเจ้านางบ่
บ่คร้านใส่เคียง
เอาเอาคักๆเอาบ่
อยากเป็นครู
เอาจะให้เป็นเจ้านางไหม เอาเสลี่ยงมา เอาบ่
บ่ลิโตนคนแบก
คือ ผู้ใดจะเฟิร์สใครจะเป็นคนใครจะเป็นคน
นี่แล้ว
<laughs>
<laughs> ผู้ใดสิมาแบก กันว่าหมู่พี่อะ
แต่ง แต่งตัวเป็นทหารแบกเสลี่ยงบ่ ได้บ่สโนไวท์สัน
อยากเป็นครูอยากเป็นครู
แต่งเป็นคุณครู
ว่าซั่นก็สิเป็นอันผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ไอ้ซานไส้คู่กัน
ให้บอสอยู่แต่งเป็นนางฟ้าค่ะ
พี่เป็นหยังก่อน
ธีมของปีที่แล้วน้องแต่งเป็นเจ้าหญิง
แม่พี่เฟิร์สหยอดซ้ายอาเบด
เอาแม่แม่อยากให้หล่าแต่งสวยบ่ได้อยากให้แต่งคือหมู่บ่ได้ห้าคือหมู่
มันจะว่าเขาตีมได้ค่ะ
ก็เป็น
บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังขอให้สวย เอาบ่สละเจ้านางต่อเงินบ่ เจ้านางหยังก็ เฮ็ดผม
เป็นหยังละบาด
เฮ็ดผมทรงเจ้านางแหม เจ้านางอีหยัง
จู
แต่งลุคหนุ่มหล่อเลยค่ะอย่าว่าได้มันเป็นบ้าเด้เจ้าจะสนับสนุนเด้แม่นวันจันทร์
เออเลิศ ใช้ละหุ่น
เออ
ในภาพหุ่นเป็นเสือสีกากีแหมเป็นตะคืออยู่ดีอยากใส่อยู่
เป็นคุณหมอค่ะแต่งชุดนางงามค่ะใส่มงกุฎ เอาอย่างดีเนาะเอาอย่างดีเนาะ ไม่แม่แม่อยากให้หนูสวยแม่เฟิร์สคิดดู อีหล่าต้องสวยให้แม่เป็นตัวตลกกับพ่อแม่นุชวะ ไหน เป็นครูแบ๊วๆสิป่ะ ได้ป่ะ
มันมีอ่านโปสเตอร์หลุดมาแล้วนี่
ของไผ่อ่ะ
นี่ไง นี่แม่
เอาเหรอ เอาแบบนี้เลยแมันบ่
แม่น
ถ้าจะไปหาใส่ อีหล่าแต่งสวยแม่แม่เป็นตัวตลก <laughs> แต่งชุดชาวบ้านชา
แต่ว่าแต่งสวยหลายปีแล้วเด้
เอาอย่าอยากตลกแม่แม่บ่ให้ตลก
แต่งแบบในภาพนะแม่
เออได้อยู่ แต่งแบบอีจัน เรื่องยังค่ะ เจ้าหญิงเอลซ่าเมื่อกี้ปีน่ะ เห็นผมยาวๆ เอลซ่า แต่เป็นนางเอกลิเกค่ะ
วาย อยู่หมดงาน
มันก็สิได้ใส่สุดเพชรมัน
โอ้ <laughs> อยู่ยาก
อีเมอีเมนูเป็นคุณนายอบตพุ่นเดียว บุ้ยผู้ว่าหญิงแบลแบลอบตหญิงแบลแบล ทองกะทองกวาวสุด แต่งแบบละออจันมาสั่น เรื่องอย่างคือละออจัน
รอลุ้นกันนะคะว่าลูกสาวจะแต่งชุดอะไรนะคะ ในงานวันคล้ายวันเกิดปีนี้นะคะ แต่เอาจริงๆนะคะ อีหลายูกิแต่งชุดไหนสวยทุกชุดเลยนะคะ ไม่ว่าน้องจะมาสไตล์ไหน บอกเลยนะคะว่าน้องเอาอยู่ทุกลุคทุกแนวจริงๆค่ะ เป็นคนที่สวยหุ่นดี ใส่ชุดอะไรก็สวยไปหมดนะคะ น่ารักสดใสอีกต่างหากนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากเพจแม่อุ้มทิตรัตน์นะคะ และขอบคุณภาพที่สวยจากเพจยูกิเพ็ญผกา แฟนเพจ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ